สวัสดีครับท่านผู้ชม
หาตัวดีๆเปลี่ยนให้ได้เด้อ
วันนี้ เราจะมาเปลี่ยนออโตเมติกปั๊มน้ำ
ได้หกเดือนยัง
ตัวนี้ สามหุน นี่ ออโตเมติกปั๊มน้ำ สามหุนนะครับ ให้กับปั๊มน้ำอันนี้ อยู่กับถังพักแรงดัน นี่ เราต้องวัดไฟก่อนว่าไฟหมดยัง อืม หมดแล้ว ตัวเดิม เดี๋ยวต้องแกะเทป สองอันนี้ออกก่อน เริ่มสิบสี่ตัดยี่สิบแปดนับสำหรับแรงดัน ถังปั๊มน้ำ ปั๊มถังขนาดนิ้วครึ่ง กระแสไฟ สองร้อยห้าสิบโวลต์ ขนาดสามหุนนะครับ สามทับแปด หมุนเข้าไปเลยอย่าเอากุญแจหมุนนะครับเดี๋ยวมันจะแตกมันเป็นพลาสติกเป็น พี วี ซี เอามือหมุนพอประมาณพอ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้พอแล้ว มีสายไฟเขาจ้ำหางปลามาให้แล้วก็ต่อเข้าตามที่เราถอดเมื่อกี้
สาม ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง
นี่ครับเข้าไปเลย นี่ บีบด้วยครีมแน่นๆหน่อย
ของยังใหม่อยู่เลย ไม่เป็นไรสิ
เทป บีบด้วยครีมแน่นๆแล้วก็พันด้วยเทปพันสายไฟ
ไม่ได้ทำงานนาน น่าจะ น่าจะ ค้างแล้วหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
พันเข้าไปเยอะหน่อยนะครับกันไฟรั่ว ไฟช็อตไฟดูด เรื่องไฟนี่อันตรายมากครับมองไม่เห็นแต่ว่าอันตรายจริงๆอย่าประมาทนะครับ พันสองข้างเลย ก็แค่นี้นะครับไม่ยากครับแค่เปลี่ยนออโตเมติกปั๊มน้ำถังพักแรงดันเฉยๆ เพียงแต่เวลาเราไปซื้อมาเราก็ต้องเอา ตัวปรับแรงดันให้มันเท่ากับของเดิมแค่นั้นเอง ไม่ยาก ไปเปิดนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะครับ มาดูกันว่า มันจะ ใช้ได้เหมือนของเดิมไหม อันนี้เกียร์อยู่เลขศูนย์
เดือนแล้วบัดหกเดือนอยู่มั้ง ปีใหม่แล้วเราเปลี่ยนใหม่อีก
ตอนนี้เปิดปั๊มน้ำแล้วนะครับ ปั๊มน้ำกำลังขึ้น มาดูข้างล่างเนี่ยมันจะตัดไหม ตัด ตัดที่สี่สิบ สี่สิบสาม ลองเปิด
ก็เอาไปใช้ดู อืม
ลงหวบๆเลย วันที่ยี่สิบ โอเคใช้ได้ สำหรับ automatic ตัวใหม่นะครับแนะนำถ้าซื้อมาแล้วอย่าไปปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามันมาอย่างไงให้มันมาอย่างนั้นนะครับจะดีที่สุด ถ้าเราไปปรับแต่งมันมันจะไม่ดีนะครับเพราะว่าเราไป เขาตั้งมาจากโรงงานมันจะเขาจะตั้งพอดีเป๊ะแล้วครับทั้งแรงดันทั้งตัวตัด ตัวตัดและตัวอ่อนครับเขาตั้งตั้งไว้พอดีเป๊ะแล้ว สำเร็จเสร็จงานครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับแค่เปลี่ยนถังเปลี่ยน automatic ถังปั๊มแรงดันครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ